อ่ะตอนนี้ซีรีส์เป็นยังไงบ้าง
ครับผม ครับ เอ่อ ก็ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงเวิร์กช็อปครับผม แล้วก็จะมีเวิร์กช็อปทั้งคิวบู๊ คิว acting แล้วก็มีแบบกิจกรรมแบบ outing ไปสานสัมพันธ์กับ
อ่าอ่าใช่เห็นล่าสุด
อ่านักแสดงนะครับ ที่ก็ไม่ควรจะสนิทกันมากกว่านี้แล้วนะครับ <chuckles> ก็คือเกินไปแล้วนะครับ
อ่าอ่า ทำไมอยู่ดีถึงต้องไป outing ที่ริมทะเลหรืออะไรยังไง
ก็มันเป็น เป็นเหมือนเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราได้แบบรู้จักในมุมของต่าง ๆ ของเพื่อน ๆ มากขึ้น ซึ่งเราไม่ควรจะรู้จักเลยครับมุมนั้นนะครับ
อืมอืม
<chuckles> ก็ ก็ อ่า แล้วก็เหมือนแบบมันจะมีนักแสดงใหม่ด้วยที่เข้ามานะครับ ก็ทำให้เราได้รู้จักเขามากขึ้น เพราะว่าจริง ๆ เราไม่ได้มีโอกาสได้คุยกันมาก อะไรอย่างเงี้ย ก็มีกิจกรรมที่ทำร่วมกัน อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อ่า เชื่อว่าทุกคนจะต้องว้าวกับกิจกรรมนั้นมากแน่นอนนะครับ เพราะว่า
คือถอดเสื้อ
อา
เออเพราะเห็นในรูปภาพรวม
อะไรอย่างงั้นนะครับ อะไรอย่างงั้นนะครับก็เดี๋ยวติดตามกันดูครับ
อืม จริงๆพี่ย้อนกลับไปทำไมอยู่ดีมันถึงต้องเปลี่ยนทีมนักแสดงบางส่วน
เอ่อ อันนี้น่าจะเป็น อันนี้ผมไม่แน่ใจ น่าจะเป็น อาจจะเป็นปัญหาภายใน อะไรเงี้ย ผมก็ไม่ทราบได้ อะไรเงี้ย อาจจะมี เขาอาจจะ Official อาจจะมาแบบ เอ่อ announce อีกทีหนึ่งใน ในตรงนี้นะครับ
เพราะรวมไปถึงว่าทีมผู้จัดก็เปลี่ยนใช่ไหม
ใช่ครับ เปลี่ยน เปลี่ยนทีมใหม่หมดเลยนะครับผม ก็คือจะเป็นในรูปแบบที่แบบ อ่า แตกต่างออกไป แล้วก็เผ็ดมันขึ้นแน่นอนครับผม
แล้วสำหรับบทบาทเรามันเปลี่ยนไปด้วยไหมหรือว่ายังไง
บทบาทคือยังคงเป็นคิมหันต์เหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่าในรูปแบบที่แปลกใหม่ขึ้น คือเป็นรูปแบบที่คนที่อ่านนิยายมาเนี่ยสามารถมาดูซีรีส์ได้ แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย สนุกไม่เคยเห็นมาก่อน Story ใหม่ คนใหม่ แบบบุคลิกแบบ เฮ้ย เปลี่ยนไปจากซีรีส์นิยาย อ่า แบบค่อนข้างที่จะแบบเห็นได้ชัดเลย อะไรเงี้ยครับผม
มันแตกต่างจากเวอร์ชันที่แล้วยังไงอ่ะมันแตกต่างจากก่อนที่เราคุยอ่ะก่อนที่จะเปลี่ยนทีมผู้บริหารทีมนักแสดงบางส่วน
เอ่อ <chuckles> ก็
คือมันมีรายละเอียดเยอะขึ้นหรือว่าอะไรยังไงมีเปลี่ยนตรงไหนบ้าง
เออ
อ๋อ ก็เปลี่ยนจาก เป็นยังไงบ้างเหรอใช่
เออที่เขามาบอกเราว่ามันจะเป็นรูปแบบไหนจะถ่ายทำอะไรยังไงเพราะเมื่อกี้เราบอกว่ามันเปลี่ยนไปเยอะเปลี่ยนไปจากเดิมนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ครับผม โอเคๆ ครับผม ก็ ก็ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนบทบาท ปรับเปลี่ยน Storyline แล้วก็ปรับเปลี่ยนอย่างที่บอก ก็คือทีมนักแสดงทั้งหมด ก็คือจะมีการปรับเปลี่ยนด้วยครับผม
อืม อืม
อ่า แต่ที่น่าสนใจก็คือจะมีความ อ่า น่าสนใจในความพล็อตเนี่ยมากขึ้น แล้วก็มีการเหมือนโตขึ้นด้วยครับผม ใน ในของ Storyline อะไรงี้
ก็คือตัวพระนายยังอยู่
อ่า ยังอยู่ ค คือจริง ๆ ก็ อ่า ส่วนมากยังอยู่ครับผม ก็มีบางส่วนที่แค่เปลี่ยนไป อะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างบางส่วนที่เปลี่ยนไปมันมีผลกระทบกับการทำงาน
กับการที่จะต้องมานั่งปรับตัวหรือปรับจูนกันใหม่ไหมหรือว่ายังไง
ใหม่
อ๋อ จริง ๆ ผมมองว่าใน เราเป็นนักแสดงเรา เรารู้สึกว่าเราต้องทำงานได้กับทุกคน อะไรอย่างเงี้ย ผมก็รู้สึกไม่ ไม่ได้มี อ่า แบบ boundaries หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยในการทำงาน ก็คือเราก็ อืม ใช้เวลาในการ get along เหมือนกัน outing อะไรอย่างเงี้ย ด้วยกันก็คือแบบไม่ ไม่มีอะไรครับ
ก็คือน่าจะถ้าเจทะลองอย่างนั้นไปพี่ว่าก็คงไม่ได้เป็นซีรีส์นักนักเลงแล้วมั้งน่าจะเป็นซีรีส์วายที่แบบใสๆแล้ว
อาเป็นอนุบาลอนุบาลมาเฟีย
เพราะแต่ละคนดูแบบว่ามันแมน
คืออนุบาลมาเฟียจริง ๆ พี่ ต้องใช้คำนี้นะครับ
เออ เออ
อย่างนี้พอเปลี่ยนทีมมันจะทำให้การทำงานมันแบบว่า late ไปเรื่อยเรื่อยอะไร
ต้องขยับเอาไปมาไทม์ไลน์ที่จะต้อง on air
ก็จริงๆเอ่อมีส่วนมีส่วนแล้วก็แต่ว่าคือเราขยับออกไปเพราะว่าเราอยากให้งานออกมาเนี่ยมันแบบดีที่สุดแล้วก็ทุกคนพร้อมที่สุดในการที่แบบเพราะว่าผลงานทุกคนเนี่ยตั้งใจจริงๆที่จะทำออกไปทั้งทีมงานเก่าอ่าเอ๊ยทีมงานใหม่แล้วก็นักแสดงที่แบบมาใหม่ทั้งทีมงานอ่านักแสดงเก่าด้วยครับผมเพราะทุกคนก็ตั้งใจทำงานกันมาก
อ่ะคู่ของเราเป็นคนใหม่ ต้องมีการปรับตัวอะไรกันยังไง
กับคู่คนใหม่ใช่ไหมครับก็เอ่ออย่างคู่คนใหม่เนี่ยเราก็ต้องมีการ
เราคู่กับใครคู่ใหม่
อ่ายังไงเดี๋ยวรอรอติดตามเพราะว่าในวิดีโอที่เป็นอ่านักแสดงใหม่เนี่ยกับนักแสดงเก่าที่รวมๆกันเนี่ยก็คือจะมีอยู่ในนั้นด้วยแต่ว่าอยากให้ทุกคนรอลุ้นกันมากกว่าว่าจะเป็นใครนะครับผมแต่ว่าก็อ่าการ outing เนี่ยก็ช่วยเราแบบ get along กับ
ละลายพฤติกรรมกันไปได้
เขาได้ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็รอติดตามกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
อ่ะในส่วนตัวของเราเราแบบเราเราปรับตัวคู่กับคู่เราได้แล้วหรือว่ายังไงมีแบบ
จริงๆเราเราค่อนข้างค่อนข้างง่ายเพราะว่าเรามี
มาจูนกันหรือยัง
aspect ที่เราคุยกันได้อะไรเงี้ยหรือว่าเล่นเกมด้วยกันได้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมีแบบมุมที่เราแบบสนิทกันได้อะไรเงี้ยก็คือไม่ไม่ได้ยากมากเพราะว่ามีความชอบใกล้ๆกันอะไรเงี้ยครับผม
อันนี้คือจะเริ่มเปิดกล้องเมื่อไหร่
ก็ยังเร็วๆนี้ครับผมแต่ว่าเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้รับชมกันน่าจะเป็นช่วงปีหน้า
เออเออแค่นี้ก็ได้แค่นี้ก็ได้ อ่ะอยากให้ฝากว่าเป็นยังไงบ้างว่าความเข้มข้นมันยัง
เออแบบ
เพราะว่าหลายคนคาดหวังว่าเป็นซีรีส์แห่งปีแต่จะหมดปีแล้วยังซีรีส์ไม่เกิดขึ้น
มันมันเลื่อนไปแล้ว
อันนี้พี่ด่าผมเปล่าครับเนี่ย
พี่แค่ถามมัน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 ยังมันยังแบบว่า
<laughs>
มันยังยิ่งใหญ่
เพราะคนคาดหวังมากมันทำให้เรารู้สึกว่ากดดันหรือว่าอยากให้ทุกคนแบบติดตามต่อไป
ครับผม คือผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเอ่อทั้งทีมงานนักแสดงทั้งใหม่และเก่าเอ่อแล้วก็ทีมงานทุกคนเนี่ยเชื่อว่าทำงานเต็มที่แล้วก็อ่าที่เราแบบอ่ะมีอาจจะมีเรื่อง schedule เนี่ยเพราะเราอยากทำงานให้เต็มที่จริงๆแล้วก็เชื่อว่า KinnPorsche ในเวอร์ชันใหม่เนี่ยเข้มข้นดุดันเผ็ดมันแล้วก็เชื่อว่าทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นซีรีส์วายที่มีความดุดันขนาดนี้มาก่อนความ dark ขนาดนี้มาก่อนความที่แบบพล็อตเข้มข้นแบบมีการยิงกันมีอะไรแบบมาเฟียจริงๆเนี่ยมาก่อนครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับผมกับ KinnPorsche The Series ครับ
อ่ะแล้ว อ่ะแล้วงานที่เกาหลีเรามันจะมีชนมีอะไรบ้างไหมเรื่องนี้ยังไม่ยังไม่ได้ตัดจ่ายเลยอะไรเงี้ย
เอ่อก็มัน คือผมในในซีรีส์เกาหลีเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะเรียง schedule ให้มันแบบว่าแบบสามารถคุยกันได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องติดตามว่าจริงๆแล้วซีรีส์อันนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรแล้วก็แบบแนวทางแบบไหนด้วยครับ
อ่ะแล้วของทางเกาหลีนี่พูดได้แค่ไหนแล้ว
พูดไม่ค่อยได้เท่าไร
ครับ ไม่ได้เลยเหรอ
ใช่
ก็แต่ว่าสเก็ตต้องไปเมื่อไหร่อะไรยังไงยังไม่ได้กำหนด
ปีหน้าอาจจะเป็นช่วงปีหน้าครับ
ปีหน้า
ใช่ครับ
บทบาทอะไรยังไง
ยังยังบอกไม่ได้
จะไปยาวเลยไหมหรือแบบบินไปบินมา
อ้าวผมบอกไม่ได้จริงๆอันเนี้ยใช่ๆๆ
ไม่ได้เลยเลย เลยว่าอ่ะแล้วอย่างงานเพลงอะครับ
งานเพลงก็อาจจะมีเพลงที่เราทำเป็นแบบ New Chapter ของเจฟจริงๆก็คือเป็นเพลงแนวเพลงใหม่ตัวตนใหม่ visual ใหม่ซึ่งก็จะเริ่มแบบอ่าเห็นกันเนี่ยน่าจะ เดือนเดือนหน้านะครับผมก็คือทุกคนจะว้าวกันแน่นอนว่าเฮ้ยแบบเจฟไม่เคยเห็นเจฟแบบนี้มาก่อนเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราใช้แฮชแท็กเจฟ the new chapter ด้วยก็คือถ้าดูในรูปใน ไอ จี ก็คือจะเป็นแบบรูปที่แบบเฮ้ยมีเริ่มมี visual ใหม่ๆขึ้นมาเริ่มมีความแบบเฮ้ยดุดันขึ้นอะไรเงี้ยก็สามารถติดตามได้
แนวเพลงอะไรยังไง
แนวเพลงเป็นแนวเพลงที่ผมไม่เคยทำมาก่อนเลย แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนในในประเทศไทยก็น่าจะยังไม่เคยฟังมาก่อนเท่าไหร่เพราะว่าอ่าเป็นคอนเซปต์ที่แบบบอกแนวไม่ได้ว่าคือแนวอะไร no genre อะไรเงี้ย
มันมีระบุมาได้ไหมแบบเป็นการผสมผสาน
เราก็กล้าอยู่นะเราก็ดูกล้ากล้า ทุ่มไปในแนวที่แบบไม่เคยมีใครทำ
no genre ใช่คือคือผมชอบ explore ไง
เออ
เอออ่าผมชอบ explore ทั้งเรื่อง visual เรื่องแบบการแต่งตัวแฟชั่นอะไรเงี้ยมันสนุกอะไรเงี้ยเรื่องเพลงมันก็สนุกผมก็เลยแบบไม่อยากกำหนดว่าตัวเองจะต้องเป็นแบบแนวไหนแบบอะไรเงี้ยครับ
โอเค